วันนี้เรามาทำ deck profile Vanguard ของกิตเตอร์โลโลวากันนะครับ เริ่มจาก ride deck ตัวเริ่มมาครับเป็นตัวเริ่มของโลโลวานะโลโลวาเกรด1ความสามารถเมื่อ ride ทับตัวโลโลวาเกรด0นะครับ call Plant token 1ใบลงช่อง rear guard โลโลวาเกรด2ความสามารถเมื่อ ride นะครับ cost retire rear guard ของเรา1ใบ call Plant token ไม่เกิน2ใบลงช่อง rear guard เพื่อสิ่งสำคัญโลโลวา act Vanguard turn ละครั้ง cost soul blast 1 call Plant token ไม่เกิน3ใบลงช่อง rear guard auto Vanguard เมื่อการ์ดนี้ถูกโจมตี cost retire token unit ของเรา1ใบหรือมากกว่า ตัวนี้ได้พลังเพิ่ม 5,000 ตามจำนวนโทเค็นที่ถูก retire เพื่อเป็น cost ของความสามารถนี้จนจบการต่อสู้นั้นโลโลวาทั้ง 3 ตัวก็จะมีความสามารถ Glitter ด้วยนะครับ การ์ดใน main deck ก็จะใส่เป็นโลโลวามา 3 ใบเลยนะอิลิเพาดากอน4ใบ ตัวนี้มีความสามารถ 2 อย่างนะครับ ก็ความสามารถแรกเนี่ยเอาไว้เล่นของสายแฟกเบิร์กเท่านั้น ถ้า van เราไม่เป็นแฟกเบิร์กเนี่ยเราก็ใช้ความสามารถนี้ไม่ได้ก็ไปต่อที่ความสามารถที่ 2 กันนะครับ คือ auto rear guard เมื่อจบ turn ของเรานะครับ ถ้า turn นี้นะครับเคยมีการโจมตี 4 ครั้งหรือมากกว่านะครับ cost เอาตัวนี้เข้าสู่ soul แล้วเราได้จั่วการ์ด1ใบลาดิลีน่าใส่มา 4 ใบนะครับความสามารถนะครับ act rear guard ถ้าสนามของเราไม่มีโมโมเคโทเค็นเนี่ย cost counter blast 1 call โมโมเคโทเค็นไม่เกิน 1 ใบลงช่อง rear guard แล้วก็ความสามารถ Glitter นะครับก็จะใช้ได้เมื่อ van ของเราเป็น Glitter ที่มีชื่อโลโลวาเนาะ auto rear guard นะครับเมื่อตัวนี้ตี cost soul blast 1เลือก token unit ของเรา 1 ตัวที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ 1 ใบนะครับ unit นี้ได้พลังเพิ่มตามพลังของตัวที่เลือกนั้นจนจบการต่อสู้นะครับพลัดพลันลาฟิลอส4ใบ auto นะครับเมื่อลงช่อง rear cost counter blast 1 call Plant token ไม่เกิน 2 ใบลงช่อง rear guard บูมิงเพทันคาริโอฟิลุสใส่มา 2 ใบ auto เมื่อลงช่อง rear ถ้าการ์ดใน soul ของเรามี0ใบ soul charge 2นะครับสเตปปิ้งเคลิกซันเวียใส่มา 4 ใบ auto เมื่อลงช่อง rear guard ถ้า van ของเราเป็นเกรด3หรือสูงกว่า เราสามารถ call Plant token ไม่เกิน 1 ใบลงช่อง rear guard ได้ ต่อมาเป็น PG Tech 3 ใบนะครับออเดอร์กระจกอีก 1 ใบ ต่อมาเป็น set order นะครับสายตาอันมุ่งมั่นคู่นั้นใส่ 3 ใบความสามารถนะครับถ้า van ของเรามีชื่อโลโลวา cost counter blast 1 retire rear guard ของเรา 1 ใบเพื่อเล่นการ์ดนี้ auto เมื่อเซตนะครับค้นหาการ์ดที่มีชื่อลาดิลีน่าจากกองของเราไม่เกิน 1 ใบเนี่ยเอาขึ้นมือแล้วก็สับ deck นะแล้วก็ call ใน order zone นะครับใน turn ของเราเนี่ยถ้า van ของเรามีชื่อโลโลวาอยู่ token unit แถวหลังของเราทั้งหมดเนี่ยได้รับพลังเพิ่ม 5,000 นะครับเลือดมานะครับ12ใบความสามารถนะครับเลือก rear guard ของเรา1ใบจนจบ turn unit นั้นเนี่ยจะได้รับพลังเพิ่ม 5,000 ตามจำนวนการ์ดใน drop ของเราทุกๆ5ใบ ถ้าใน drop ของเรามีการ์ด15 ใบหรือมากกว่านะครับตัวนั้นเนี่ยจะได้คีบวกอีก1นะส่วนของ trigger นะครับก็จะใส่เป็นโอเวอร์เขียวมา1ใบนะครับคีเทค4ใบคีธรรมดาอีก 4 ใบนะครับดอเทค3ใบ 4 ใบสุดท้ายนะครับจะเป็น heal trigger จะใส่มาแบบไหนก็ได้เนาะเทคไม่เทคก็แล้วแต่ความชอบนะครับอีกใบหนึ่งที่คนรู้จักไว้นะครับเป็นโทเค็นเนาะโมโมเคนะครับ act rear guard turn ละครั้งนะครับ cost retire rear guard ใบอื่นของเรา1ใบหรือมากกว่าการ์ดนี้ได้พลังเพิ่ม 5,000 ตามจำนวนการ์ดที่ถูก retire เพื่อเป็น cost ของการ์ดใบนี้เนาะแล้วก็ความสามารถ Glitter โลโลวานะครับก็จะใช้ได้เมื่อ van ของเราเป็นโลโลวา call ช่อง rear guard นะครับถ้าเรามี unit ที่มีคำว่าลาดิลีน่าอยู่ในแถวตั้งเดียวกับ unit นี้ตัวนี้จะสามารถตีจากแถวหลังได้นะครับเรามาดู combo และวิธีการเล่นของ deck นี้กันดีกว่านะครับ deck นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากไม่ ซับซ้อนเนาะซึ่งที่จะมาพูดนะครับเราจะมาพูดถึงการ set up board นะครับว่าเราควรจะเล่นอะไรยังไงนะครับซึ่งหลักๆที่แนะนำให้มีนะครับที่ยังไง deck นี้ก็ต้องการนะครับคือตัวของลาดิลีน่านะครับตัวลาดิลีน่าเนี่ยมันจะช่วยเรียกตัวของโมโมเคออกมาได้นะครับแค่นั้นบอร์ดเราเนี่ยควรเซตไว้ประมาณนี้เนาะซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยถ้าเรามีบอร์ดอย่างนี้นะสิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับคือการเรียกโทเค็นออกมาก่อน ซึ่งจะใช้ rear guard 2ใบนี้นะครับเป็นตัวที่จะเอามาเรียกโทเค็นได้เนาะก็จะมีตัวของพระพลันลาฟิลอสแล้วก็ตัวของซันเวียนะครับตัวของซันเวียเนี่ยจะเรียกโทเค็นได้ 1 ตัว ตัวของลาฟิลอสเนี่ยจะเรียกได้ 2 ตัวนะครับซึ่งเราจะเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับซึ่งหากเราใช้ตัวของลาฟิลอสนะครับในการลงมาเนี่ยเราจะเรียกโทเค็นออกมาได้ถึง 2 ตัวนะครับแน่นอนนะครับเรามีบอร์ดว่างอยู่ 3 ใบเราลงลาฟิลอสไป 1แล้วเราก็จะได้เรียกโทเค็นมาอีก2นะครับซึ่งเราต้องปูบอร์ดเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้ตัวนี้นะครับตัวของโมโมเคนะครับใช้ความสามารถ retire rear guard ของเรานะครับเพื่อเพิ่มพลังของตัวมันนะครับตามจำนวนการ์ดที่ retire เนาะได้ใบละ 5,000นะครับซึ่งแน่นอนว่าแนะนำให้ retire 3 ใบเลยนะครับตัวของลาฟิลอสแล้วก็โทเค็น2ตัวนะครับให้สนามเราว่างเป็น 3 ช่องเหมือนเดิมนะครับซึ่งถ้าใช้เป็นตัวของซันเวียก็จะเหมือนกับตัวของลาฟิลอสนะครับแต่แค่เราจะได้โทเค็นมา 1 ใบนะครับเราก็จะกลายเป็น retire ได้ 2 ใบแค่นั้นนะครับและต่อมาเราก็จะใช้เป็น skill ของตัวโลโลวานะครับในการ soul blast เพื่อเรียกโทเค็นมาได้ 3 ตัวเนาะซึ่งนี่ก็จะเป็นบอร์ดที่เอาไว้พร้อมตีของเราแล้วนะครับตัวของโมโมเคเนี่ยมัน retire ไปแล้วมันจะค่อนข้างที่มีพลังเยอะนะครับแล้วก็ถ้ามีลาดิลีน่าอยู่แถวหน้าตัวมันก็จะตีจากแถวหลังได้เนาะ deck นี้ก็จะเป็น deck ที่เน้นตี4 wave ได้นะครับคือตัวโมโมเค1เนาะ van 1 rear อีกข้างหนึ่งแล้วก็จะมีตัวของลาดิลีน่านะครับซึ่ง deck ของเราเนี่ย van เนี่ยค่อนข้างจะตีเบานะครับพลังไม่ค่อยมีเนาะจะเน้นไปตรงที่ส่วนของ rear guard ซะมากกว่านะครับอย่างตัวของโมโมเคนะมี retire เพิ่มพลังตัวเอง และตัวของลาดิลีน่านะครับที่จะก๊อปพลังโมโมเคได้ทำให้เลนข้างเนี้ยมันตีค่อนข้างจะแรงนะครับถึงแม้ไม่ได้ boost ก็ตามนะครับใน combo ของเราเราก็จะเสริมหรือปรับแต่งได้นิดหน่อยนะครับโดยมีตัวนี้นะครับตัวอิลิเพานะครับตัวอิลิเพาเนี่ยมีหน้าที่นะครับเอาไว้เติม soul แล้วก็จบ turn retire จั่วเนาะก็เราก็สามารถเอามาแทนตัวของ plant token ได้ 1 ตัวถ้าเราจะเล่นนะครับในกรณีที่เราจะเล่นเนี่ยเรา call หน้าทับ plant token ตัวนี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นการ์ดที่ช่วยเสริมพลังของเรานะครับที่สำคัญสำคัญเลยก็จะมีตัวออเดอร์ใบนี้นะครับออเดอร์ใบนี้เนี่ยเอาไว้หาลาดิลีน่านะแล้วก็เป็น set order ที่ช่วยเพิ่มพลังให้โทเค็นได้นะครับทำให้โทเค็นของเราเนี่ยตีแรงขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่า deck เราเนี่ยเน้นโทเค็นเป็นหลักนะครับซึ่งตัวโทเค็นเนี่ยมันก็ไม่สามารถเพิ่มพลังได้การที่มีการ์ดใบนี้เซตอยู่เนี่ยหลายๆใบนะครับทำให้ตัว boost ของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะ boost ได้แรงเนาะอีกใบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการ์ดเลือดหมานะครับเอาไว้บวกพลังให้ 1 ตัวเนี่ยค่อนข้างจะแรงนะครับแล้วก็ใช้ช่วง late game เนี่ยจะได้มีบวกคีได้ด้วยนะครับมันจะทำให้ rear ของเราเนี่ยสามารถตีค่อนข้างแรงแล้วก็มีคีได้ด้วยนะครับเพราะ deck ของเราเนี่ยบวกพลังก็น้อยนะครับแล้วก็บวกคีก็ไม่มีนะครับแล้วต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของเกมรับเนาะตัวของโลโลวาเนี่ยถ้าสมมติมันโดนตีนะครับมันสามารถ retire token นะครับเพื่อเพิ่มพลังให้มัน 5,000 ได้จนจบการต่อสู้เนาะซึ่งมันสามารถ retire ได้ถึง 4 ใบเลยเนาะถ้าบอร์ดเราเป็นอย่างนี้นะครับก็คือจะมี plant token 3 ใบเนาะแล้วก็โมโมเคนะครับแต่แนะนำว่าถ้าไม่จวนตัวจริงๆ ก็ไม่ต้อง retire โมโมเคหรอกหรือถ้าในกรณีที่เรามีตัว rear guard ใบอื่นอย่างตัว อีเลตพงอีเลตเทาอะไรเงี้ยเราก็อาจจะมีโทเค็นเหลือแค่ 2 ตัว แต่ยังไงมันก็ช่วยได้อยู่ดีนะครับเพื่อมาเสริมการป้องกันของตัวมันเองเนาะซึ่งขอแนะนำว่าถ้าโดนตีนะครับอย่ากักโทเค็นไว้แนะนำให้ retire มันทิ้งเลยดีกว่านะครับถ้ามี 3 ก็ retire 3 เลยนะครับช่วยเพิ่มคิว5,000 จะเพิ่มตอนตีข้างในก็ได้แต่แนะนำว่าให้เคลียร์สนามให้มันโล่งเหมือนดังเดิมนะครับพอถึง turn เราเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีบอร์ดโล่ง 3 จุดแบบนี้เหมือนเดิม แล้วเราก็สามารถเล่น combo แบบเดิมได้ deck นี้นะครับจุดเด่นหลักๆ ก็คือการเรียกตัวของโทเค็นเนาะซึ่งจะเป็นการทำ combo การ retire token แล้วก็เรียกโทเค็นมาเป็นหลักนะครับ deck นี้เนี่ยจะเก่งทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าตัวของแวนการ์ดเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่สามารถ retire token เพื่อช่วยให้เราเพิ่มพลังได้ทำให้เรามีอันจะการ์ดนะครับเวลาป้องกันเนาะซึ่งความสามารถด้านการโจมตีเนี่ยเรายกให้ตัว rear guard ไปหมดเลยนะครับทั้งตัวของลาดินีน่าแล้วก็ตัวของโมโมเคนะครับ deck นี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็น deck ที่เล่นง่ายเข้าใจง่าย เติมบอร์ดเติมสนามอะไรได้ตลอดนะครับค่อนข้างจะมีมือเก็บไว้นะสำหรับ deck นี้นะครับไม่มีการ์ดจั่วก็จริงแต่ว่ามือเนี่ยจะหนาโดยอัตโนมัติ เพราะว่าเราเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้การ์ดอะไรนะครับส่วนใหญ่ก็เก็บมือเอาไว้การ์ดนะครับนี่ก็คือความเก่งหลักๆของ deck นี้นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงละหากใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย